เรากำลัง จะเลี้ยวแต่ไม่เข้าในตัวเมืองหนองคาย เราจะลัดมาด้านนี้
เราจะตรงไปพลพิสัย
จะไป พลพิสัย
ว่า จุดบั้งไฟขึ้น
นี่นี่นี่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ผ่าน
จุดบั้งไฟขึ้นเนี่ยบอกว่าอยู่
บึงกาฬ
พลพิสัยขึ้นไป
เลี้ยวไปทางบึงกาฬนะคะ
อยู่แถวรัตนวาปี
เดี๋ยวแป๊บนึง เราไม่เข้าในตัวเมืองเลี้ยวมาทางบึงกาฬ เราจะทำทางลัดให้เห็นหน่อยนึง อ่า โอเค วันนี้เราตื่นเช้า เจ็ดโมงแต่ก็กว่าจะมาถึงหนองคายก็เกือบสองโมงครึ่งละ ออกมา สวัสดีค่ะ คนชอบเที่ยวชอบทำรถบ้านนะคะ มาช่วงออกพรรษา
เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ
ไปไหนป๋า
จะพาไปชมบรรยากาศการดูบั้งไฟพญานาค
เอว
เพราะว่าเราก็เคยมาอยู่ แต่ว่าเราเราเข้าไม่ถึงเพราะว่ารถติดมาก ตอนนี้เรามีรถบ้านแล้วเราจะลองดูถ้าติดเราก็จะนอนข้างทางไปเรื่อยๆ
ไม่ทุกปีเรามาน่ะรถ
<laughs>
รถเยอะแล้วก็รถติด
เพราะว่าที่ที่เรากลัวรถติดก็คือ เดี๋ยวเราปวดฉี่ปวดเยี่ยวอะไรต่างๆตอนนี้
เราก็เลยพยายามผลิตรถเลย
เรามีรถบ้านแล้ว อ้าวปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็มันติดก็เอาขึ้นไปฉี่อยู่บนรถบ้านก็ได้ ฉี่ <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวรถติด
วันนี้กว่า วันนี้กว่าจะไปถึงที่ไองาน
ไอ้รถแถววนพิสัยขึ้นไปแถวรัตนวาปีอะไรนั่นแหละ
อืมแถวพลพิสัยแล้วก็จะ อืมแล้วก็
บั้งไฟ
เรายังไม่มีจุดมุ่งหมาย
อ่า คือเราจะไป ตรง
ไปเลาะดูก่อน
ตรงไหนที่เข้าได้ ตรงไหนที่จอดได้ เราค่อยจะ
อืม
ลงไปไปดู ถ้าไม่มีที่จอดก็จะ หาที่จอดที่มันโล่งๆหน่อย
ต้องไปช่วงเช้าๆจะได้ไปหาที่จอดถ้าไปช่วงเย็นๆหรือตอนบ่ายๆนี่รถจะเยอะคนจะเยอะรถจะติดละ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ
อืม
ด้วยกัน
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ โอ้บรรยากาศก็โอเคเลยเนาะ บรรยากาศก็ได้ รถก็ไม่ติดมากถ้าเรามาช่วง เช้าๆหน่อยตอนบ่ายๆรถก็อาจจะเยอะเนาะ บรรยากาศ
นี่ก็
บรรยากาศนะคะ ช่วงนี้
ทางไปก็ใกล้จะถึงแล้วพลวิสัย
อ่า
เหลืออีกประมาณ สิบโลสิบกว่าโลประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณสิบโลบ่
อืมประมาณนี้แต่ว่ารถก็ยังไม่ติด
อืม
ก็มีคนไปอยู่แต่ว่าการจราจรก็ดูแบบ
ยังชิวๆ
เออโล่งๆ
สบายๆ อืม
อืม ลองดูว่าเราจะเข้าถึงไหม
เดี๋ยวค่อยลุ้นกัน เดี๋ยวใกล้ถึงก่อนนะ โอเคอยู่ อืม
โอเคอยู่เด้อโล่งอยู่มาแต่เช้าเนาะอืมเข้าถึง
อืม โล่งอยู่ มาช่วงเช้าเข้าถึง
เข้าถึงพลวิสัยแล้วตอนนี้เข้าถึง เขต พลวิสัยแล้วตรงนี้เขาก่อสร้างอันนี้ อันนี้ตรงนี้เขาก่อสร้างอัน
ประตูน้ำว่ะ
ประตู น้ำ
อืม
เขื่อนที่จะเข้าน้ำโขงเข้ามาทำน้ำประปากำลังสร้างอยู่เนี่ยใหญ่เลยเนี่ย
อืม ใหญ่เลยเนาะ
เออ
นะ ไอ้อิหยังก็เออหยังก็เนาะ
โครงการนี้ ส่งผ่านไปถึงอุดรถึงไปขอนแก่นว้าโครงการนี้ใหญ่ๆ
เออ นะ
เอาน้ำโขงเข้าไปทำน้ำประปา
อ๋อประตูน้ำ อืม แจ๋วเลยเนาะ
อืม
โอ้ ชิวๆอยู่ อากาศดี อ๋อ ตรงเนี้ยทาง ทางลงไปดูบั้งไฟพญานาค
เรา เราเราเคยลงไปแต่
วัดไทย
แต่รถจะ
รถกำลังช่วงนี้โอเคอยู่ยังบอกอยู่
อืม
โอเคอยู่เนาะบรรยากาศช่วงนี้แต่ตอน บ่ายๆมาเดี๋ยวโอ้ พอไปได้
ถ้าถ้าเหมือนตอนนี้โล่งเลยล่ะเนี่ยโล่งเลย
อืม เราก็ต้องหาที่จับจอง
อืม
<laughs> แต่เช้าๆหน่อย
แต่แต่
<laughs> อืม แดดร้อนแล้ว คนก็เริ่มเยอะ เอ้ย ฮ้อนละฮ้อนละถ้าเปิดแอร์เฮ็ดแนวกินนั่นล่ะ คนเริ่มหลายแล้ว อืม
ร่วมบุญสร้างลานอเนกประสงค์ด้วยกัน
ค่ะ ทำบุญทำบุญนำเพิ่น เฮ็ดบุญนำเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มีลานนั่งสะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะ
พญานาคสี่ตระ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อธิษฐานให้เขามาเอาบุญให้พ่นไฟเยอะๆ
บ่มีบ่มีน้อยบ่ตัง จะแบ่งใคร
วันนี้เขาได้บุญเยอะแล้วทอดผ้าป่ากันตั้งแต่เช้าอนุโมทนาบุญแข็งแรงร่ำรวย
ยืมก่อน ค่ะ จ้า
วันนี้ทำอะไรคะเนี่ยวันนี้มีทำอะไรบ้าง
อันนี้เขาทอดผ้าป่าค่ะสร้างอ่าเสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็จุดโคม
ทอดผ้าป่าใช่ไหมคะ
จุดโคมแล้วก็จุดจุดจุดเอ่อประคบประโคมประทีปที่ลาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเย็นนายกมามาชมบั้งไฟ
ประ เหรอคะ
ค่ะ อันนี้ท่านทานผ้าป่า
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะโมทนาด้วยนะคะ ค่ะค่ะ
ยืมก่อน
บรรยากาศนะคะ ตรงไหนเนาะ
เอาผัวตัวอยู่ไสบัดนี้
ตรงไหนไม่รู้ อยู่ตรงไหนเนาะประตูโค้งนี่เนาะ
เอา โทรคุยกันบ่ได้ฮู้ว่าอยู่ไสบ่
หาก่อนเอาเก้าอี้มา ตั้ง
อ๋อสามีเจ้าอยู่ไสบัดนี้
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ย่างหากันซื่อๆบ่
ให้เบิ่งบรรยากาศโอ้สวยได้เนาะ บ่ฮ้อนละแดดบ่แดดละ อากาศดีดีเออ ทุกปีทุกปีจะบ่เป็นเด้เขาว่าน่ะเออโอเคปีนี้โอเคเด้เนาะ บรรยากาศปลอดภัย พอหมดแดดแล้วก็โอเคเนาะอากาศเนาะ
เริ่มดีเนาะ
เออ เออบรรยากาศดี เมื่อกี้นี่แดดแดดแดดหลาย จนไม่หมองสิอยู่เนาะเฮา
เนี่ยที่ขยะทิ้งก็ดีเออนี่ไง
เออ ดูสิคะคนมาดูสิ่งมหัศจรรย์กันค่ะ โอ้โห คนเยอะมากเลย ดิฉันก็ไม่เคยมาค่ะ เพิ่งมาดูวันงานเป็นวันแรก อยากให้เพื่อนๆมาชมมั่งมาคอยลุ้นกันนะคะวันนี้จะขึ้น กี่นัดกันนะคะ นี่ละนี่ละ
โอ้พากันย่างออกกำลังกายครับ
เอาเป็นไงล่ะ
บ่บ่พอแล้วออกไป มันบ่มีไวไฟตัว
เออ
โอ้ ว่าแล้วตัว ไล่อย่างนี้ตัว
ว่ามันบังไฟได้เลยครับ
นี่ละ
นี่ละบังไฟ
บ่โคมไฟมันใหม่
เฮียใส่ปลาปลาทำไมเด้อ
เออ เออ
เนาะ เป็นตะจุดดอก
โอ้ย ไม่เห็น เดินกลับมาดูบั้งไฟพญานาค เสร็จ ขึ้นสิบหกลูกวันนี้ รถเริ่มหมดละ สามทุ่ม คนก็เริ่มกลับ รถก็เริ่มติดนะคะ แต่ก็ยังไม่กลับค่ะ ขอนอนนี่สักคืนค่ะ คงจะกลับไม่ไหว รถติด กว่าจะถึงบ้านดึก นอนนี่ สักก่อนนะคะ โอ้ จุดบั้งไฟ ทางใส่เตรียมตัว นอนนะบ่เนี่ย โอ้ย เขาจุดบั้งไฟปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยไหม
โอ้ยง่วงนอนเสียงดัง
เออ
นอน ไปดูบั้งไฟมาแล้วก็นอน
เห็นจักหน่วย สิบหกว่าเส้นเด็กหมู่ว่าสิบหกผันเขาเห็นอยู่แปด
แปดลูก
<laughs> บ่ทันแหม เอ้ย
มันจะ
มีแต่เตรียมมีแต่เตรียม
ไปดู ไปดูมาแล้วก็
อืม บรรยากาศข้างนอก
ไปดูบั้งไฟมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนแล้วเดี๋ยวออกไปก็นึกไม่ได้นอน
อ่า
จอดนอนที่นี่
อ่า ขอนอนที่นี่หนึ่งคืน
นอนไปทั่ว
เตรียมตัวนอน บรรยากาศ ในห้อง อากาศก็ดีเลย แต่ตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหร้อนร้อนร้อนมากเลย
รอคนอยู่ในห้องแอร์
อืม
ถ้าไม่มีแอร์ก็ตายเลย
อืม
ไม่มีที่อยู่
ห้องน้ำ
เพราะแต่เข้าไปในร่มสนมันเนาะ
อืม ข้างในเขามีที่ไอ้ร่มสนอยู่ เจ้าของไม่ไปเด้ เจ้าของจะอยากอยู่ตรงแดดเด้จังใดได้
ไปอยู่ทำไมในร่มสนมันก็มียุงมีอะไรเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายบรรยากาศริมโขงให้ดูนะคะ วันนี้ขอนอนพัก สักงีบค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวปูที่นอนนะป๋า ดูบรรยากาศริมโขงยามเช้านะคะ ริมโขง เขายังมีงานอยู่ด้านโน้นอยู่ สงสัยจะมีงานหมอลำ เสียงดังคึกคืน เมื่อคืนนี้ เห็นบั้งไฟพญานาคขึ้นอยู่ แต่ เพื่อนเขาบอกว่าเห็นสิบหกลูก แต่ฉันเห็นได้แค่แปดลูกเองค่ะ แต่ถ่ายรูปไม่ติดเลย นอนค่ะ เมื่อคืนก็นอนอยู่ข้างล่าง แต่เช้ามาก็เลยพากันขึ้นมาขึ้นมานั่งทานข้าวข้างบนค่ะ บรรยากาศกำลังเก็บเต็นท์นะคะ ช่วงนี้ อันนี้ก็คือ วัดพุทธอุทยานนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โห คนเต็มหมดเลยนะคะ สนุกสนานค่ะ เวลาบั้งไฟขึ้นเราก็มีความรู้สึกปลาบปลื้ม ยังไงบอกไม่ถูกเวลาขึ้นก็ขนลุกค่ะ แล้วโมทนาสาธุ ไปด้วยกัน เมื่อคืนนี้ก็อากาศดีๆค่ะ ลมพัดเย็น ก็ไม่ร้อนพอดีพอดีค่ะ ดูนะคะ ริมโขงนะคะ หนองคาย นั่นก็ฝั่งเพื่อนบ้าน เรา เมื่อคืนนี้ก็ท่านนายกนะคะ ท่านก็มาชมบั้งไฟด้วย ดีใจค่ะท่านนายกมา มาชมบั้งไฟด้วยกัน โอ้ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ ข้าวแล้วนั่งเศร้าเมื่อย
นั่งชมวิว
นั่งชมวิว
ชมวิว
เป็นไงบรรยากาศดีบ่
บรรยากาศก็ดี
เออพอดีเนาะพอดีแดดไอ้แดดมันส่องมาบ่ต้องมาไอ้อิหยังก็กลางไอ้ไฟชีดเนาะ
ไม่ต้องออนิ่งไม่ต้องออนิ่งหลังคาเราสูง
อืม
ไม่ต้องออนิ่งสบาย อยู่ได้ทั้งวัน
รู้สึกว่ามันอันนี้ยังที่ลมมันมาทางนี้พอดี
อยู่ได้ทั้งวันเมื่อวานก็ไม่ได้กางออนิ่งอยู่อย่างนี้แหละ
อืม อืม
ถ้าถ้าแดดหน้านี้จะอยู่ได้อยู่แต่ถ้าแดด
อันนั้นฝั่ง
อีกหน้านึงมันจะ มันจะ
อันนั้น อันนั้นเรือบ้านเขามั้งนี่เนาะนั่นเนาะ
ถ้าแดดหน้าร้อนจะได้กางออนิ่งอยู่แต่แดดหน้านี้เราอยู่ได้อยู่
อ๋อ แต่เมื่อวานนี้เรามานี่โอ้โหสุดยอดเลยเนาะตอนไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะร้อน
โอ้แดด
แดดมากๆเลยเมื่อวาน นี่นะ ขยะเราก็ต้องเอาไปด้วย ไม่ได้เอามาวางทิ้งนะคะ ต้องเก็บไปด้วยค่ะ โอ้ตู้อันนี้มันคือจะมาสู่แดดแท้เนาะบัดนี้คักบ่บัดนี้ แดดร้อนแล้วแดดร้อนแล้วแล้วก็ กลับกันแล้วนะคะ แดดร้อนสายแล้ว ตอนเช้าเช้าช่วงเช้าเนี่ยอากาศดีดี ช่วงนี้แดดร้อนแล้วก็เก็บรถ กลับกันแล้วค่ะเนาะ ขากลับ บริเวณกว้างๆเนาะชอบแบบเนี้ย เขาเก็บขยะสะอาดสะอ้านเนาะดี โอเคค่ะเรากำลังกลับกันแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่ทุกคน มาชมและมากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เราจะพยายามทำคลิป ต่อไปนะคะจะหาที่เที่ยวใหม่ๆ ให้เพื่อนๆชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ